อันนี้จะเป็นขับเคลื่อน4 ล้อครับบ่ต้องถอดนะครับ
ออกก็ได้เพราะว่ามันฟรีอยู่แล้ว
ตัวเดียวครับ
อ๋อเพราะว่าลู่เจ้าหู้เนาะ นี่ฮะมีเครื่องครับท่านผู้ชม ไม่มีเครื่องแต่ว่ารถวิ่งได้ <laughs> โอ้ โหมีเครื่องสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ บ้านภูเขาขามตำบลคึมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมยืนอยู่ที่เขาขามวัสดุก่อสร้างนะครับซึ่งเป็น แหล่งผลิตรถไถดัดแปลง ผมน่าจะพูดได้เลยว่าเป็นแรกที่ทำรถไถดัดแปลงเป็นโฟวิน 4x4 นะฮะที่เคยออกในYouTube ก็ดีนะฮะในช่องของรถตักไทยประดิษฐ์หรือ อยู่ในโซเชียลในของเพจ Facebook ในหลายๆเพจนะครับถ้า FC ได้ติดตามทุกเพจ FC ก็คงจะได้เห็นนะครับว่ารถ ขับเคลื่อน4ล้อมีอยู่ค่ายเดียวก็คือค่ายรถตักไทยประดิษฐ์วันนี้ผมได้มาเยือนถึงถิ่นแล้วนะครับท่านผู้ชมผมอยู่ที่ตำบลคึมใหญ่ ผมเดินทางคลิปนี้มาร่วม เกือบ 2,000 กิโลเมตรแล้วนะครับผมตั้งไมล์ออกจากบ้านผมมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,900 กว่ากิโลเมตรแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ารถ ไถไทยประดิษฐ์นะฮะที่เป็นรถโฟร์วีเนี่ยความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยแล้วก็ไปสอบถามผู้คิดค้นและผู้ผลิตนะฮะว่าคิดค้นได้ยังไงและผลิตได้ยังไงแล้วมีลูกค้าอะไรอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมไปกันเลยฮะ
One, two, three, come on!
มาเลยครับท่านผู้ชมครับนี่เดินเข้ามาที่ร้านนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่มีกองหินมีกองหินมีกองทรายนะฮะแล้วก็มีรถ ไว้สำหรับ ส่งสินค้าแล้วก็มีรถมิก6ล้อเล็กนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรถตักรถไถไทยประดิษฐ์กันนะครับคันนี้เป็น
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามทางหลวง
นี่ฮะนี่โอ้โหนี่เป็น ผานใหม่เลยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เป็นผานใหม่นะ อันนี้คันนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วยังมีอีกหลายคันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูทางด้านในนะเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของร้านดีกว่าช่างดีกว่า ฝั่งโน้นนะฮะ ไปอย่างนี้ดีกว่า นี่ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับช่าง
ครับ
นี่ฮะนี่คือทีมช่างฮะ
ครับผม
สร้างอย่างครับชื่อสร้างอย่าง
จริงกะสร้างหนุ่ยครับผม
สร้างหนุ่ยเนาะเขาเอิ้นกันว่าสร้างหนุ่ยอันนี้คือ
ครับผม ครับผม
ทีมงานสร้างหนุ่ยหมดเลยนะครับ
อันนี้ทีมงานครับแต่ว่าสร้างหนุ่ยไม่ได้ประกอบหรอก
อ๋อสร้างหนุ่ยนี่คือใส่หัวคิดแล้วก็สร้างลูกน้องอย่างเดียว
ทีมงานประกอบ แม่นครับออกแบบอย่างเดียวครับ
นะนี่เนี่ยเขาเอิ้นว่าเป็นสร้างผู้บริหาร
ออกแบบอย่างเดียวครับผม
เราใส่หัวคิดอย่างเดียว ตอนนี้ผลิตอยู่จากขั้นครับนี่
ตอนนี้ผลิตอยู่8คันครับอาทิตย์นี้
8ขั้นแม่นบ่
ครับผม
ส่วนมากที่นี่จะเป็นขับเคลื่อนเบิดเลย
จะมีขับเคลื่อน4ล้ออยู่4คันครับอาทิตย์นี้
อ๋อแล้วราคามันต่างกันบ่ครับ ขับเคลื่อน4ล้อกับขับเคลื่อน2ล้อนี่ไหม
ขับเคลื่อน4ล้อนี่จะอยู่ ถ้าผมขายอุปกรณ์ผ่านหน้าผ่านหลังนะครับจะอยู่ 58,000
อุปกรณ์ผานหน้าผานหลัง
ครับเป็นตัวรถ
control ด้วยระบบไฮดรอลิก
ครับพร้อมสุดเลยครับข้างหลังนี่ครับ
ไฮดรอลิกหมดครับ
อ๋อแบบนี้เลย
ครับ
เคลื่อนสี่ล้อครับ
58,000 ครับเครื่อง4 ล้อครับ
นี่ครับ หลังคามีหลังคาบ่ครับ
ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มราคาก็ตัวนั้นจะเป็น 3,500
อ๋อต้องสั่งซื้อพิเศษอีก
แม่นครับคือเป็นราคาเริ่มต้นว่าง่ายๆ
อ๋อนี่คือราคาเริ่มต้น
ครับผม
58,000 58,000นี่ก็คือ
ครับ จะได้ส่งนี่แหละ
ได้ในช่วงนี้แต่บ่ได้เครื่องด้วยเนาะ
แม่นครับบ่ได้เครื่อง
บ่ได้เครื่อง
ครับจะล้อก็จะเป็นส่งนี้ถ้าอยากได้ล้อส่งนั้นก็จะเป็นอีกราคา
อ๋อคันเป็นล้อหน้าเป็นก้างปลาอ๋อ
ลายกลางปลาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ก็เพิ่มอีกราคาหนึ่ง
แม่นครับ
คันจังสั้นราคาเท่าไหร่ครับเพิ่ม
ตัวนี้ บวกอีก 8,000 บาทครับล้อหน้าพร้อมกระทะยางในครับ
ล้อหน้าพร้อมกระทะยังได้พร้อมเลย
แม่นครับ
แล้วก็คันเพิ่มได้อีกไปอีก 3,000
แม่นครับ
โอ้กระตกหมื่นกว่าบาทเนาะ
มันได้สตาร์ทก็บวกอีกคือกันครับตัวนี้มันเป็น
อ๋ออันนี้
อันนี้
58,000นี่รวมไดสตาร์ทหรือยังครับ
บ่ครับผมรวมไดสตาร์ทคือไดสตาร์ทอีก 4,000 บาท
อ๋อแต่ว่า เห็นผมเห็นติดไฟวินไฟวินไว้ให้แล้ว
แม่นก็คือตัวว่า เขาเอาไปใส่เครื่องลูกค้าบางที่เครื่องลูกค้าเขาบ่มีไดสตาร์ทตรงหน้าเครื่องเลยนะ
แม่นครับ
คือสามารถยกเครื่องได้ใส่กับสตาร์ทได้แบตได้คือเก่า
อ๋อ
ครับคือจังซี่ลองสตาร์ทเบิ่งเบิ่งแหละ
ตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้บ่ต้องใส่เลยเนาะ
แม่นครับ
คันมีตัวนั้นเนาะ
แม่นครับก็คือ
เพราะว่า ตัวคันว่าเฮาสิเอาไดสตาร์ทไปใส่นั่น
ครับ
ใส่หม่องนั่น
ครับเขาก็จะใส่ให้เลยครับตาเขาก็จะใส่ให้เลยก็
อ๋อใส่ให้เลย
คือยก
เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิสตาร์ทเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าไอ้ไดสตาร์ทมันอยู่หม่องใด
อยู่ใต้เบาะ
อยู่ใต้เบาะนี่ครับ
อ๋อติดตั้งไปแล้วบ่
ครับผมเรียบร้อย
ครับครับ
เอาใส่เลยลองเบิ่งไอ้ลองยกก่อนเบิ่ง
โอ้พี่ครับข้างหลังครับอยู่ข้างหลังก็ได้
ครับทั้งทีครับ
อ๋ออยู่ข้างหลังข้างหลังครับ อ๋อนี่พอดีผมเห็นนี่ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือวิธีการติดตั้งไดสตาร์ทของช่างหนุ่ยเนาะแม่นบ่
ครับ
ช่างหนุ่ยนะครับ
ของขายรถตักให้มาดีกัน
นี่ ของหรือว่าของค่ายรถตักไทยประดิษฐ์นะครับวิธีการติดตั้งไดสตาร์ทบางทีก็บางคนก็ติดตั้งอยู่ที่เครื่อง
ครับ
นะบางคนก็ติดตั้งไดสตาร์ท บางคนติดข้างหลังบางคนติดข้างหน้านะ
ครับผม
นี่ไอ้คือไดสตาร์ทนี่ก็คือ58,000แม่นบ่
บ่ครับ
บ่เกี่ยวกันเลย
บ่เกี่ยว หา
บ่เกี่ยว
เนี่ยเป็น option แรกเลยคือจะมีแค่
อ๋อ
ขับเคลื่อน4 ล้อกับผานหน้าผานหลังแม่น
เริ่มต้น ราคาเริ่มต้นที่58,000 ในรูปแบบของ
58,000
four wheel
ใช่แม่น
อ๋อคันจะติดตั้งไดสตาร์ทอีกก็บวกไป
4,000
4,000
แม่น
อ๋อ
ครับราคาไม่หมื่น3,500
คันติดตั้งไดสตาร์ทแบบนี้ดีอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ
โอเค
อันคันผู้ลางคนนี่เขาซื้อแบบซื้อเครื่องยนต์มาเครื่องแบบนี้มันบ่มีไดสตาร์ทก็
แม่นครับ
สามารถซื้อแบตเตอรี่มาใส่ได้เลยเนาะ
แม่นครับบอแบตเตอรี่เขาแถมไปอยู่แล้วครับประกันแม่นครับ
อ๋อ เอาแถมให้เลยอ๋อ
แถมไป
ราคา 4,000นี่แถมแบตเตอรี่ให้เลย
ครับ
โอ้เอาลองสตาร์ทให้เบิ่งดูป่ะนี่
มาเบิ่งกันเลยครับ
เบิ่งเลย
ตอนสตาร์ท
ไอ้ ดันได้หรือยังนี่
ดันได้เบิดทุกอย่างนะครับ
ได้แล้ว
อ๋อ
ตอนสตาร์ทกะแบบอีแตกเข้าแล้วครับ
อยู่ว่า
กดว่าวก่อนแล้วก็ตัวสตาร์ทติดอยู่นี่ครับ
อะ
ติดอยู่นี่ครับ
แม่นบ่
ผมมีสวิตช์
ครับ
ไปเบิ่ง
กุญแจ
ครับเขาเสียกับติดแต่เขาก็ปล่อยว่าวครับ
อ๋อ บ่มีสวิตช์
ครับ
โอ้ใส่สตาร์ทนี่
แม่นครับ
ทุกขั้นป่ะเนี่ย
แล้วแต่เขาติดครับทุกขั้นส่วนมากจะอยู่ข้างนี่เบิดครับ
บางครั้งผมมีสวิตช์ครับ
อ๋อ
บางครั้งมีสวิตช์ติดมาก็ได้
บางครั้งมีสวิตช์ครับ
อ๋อ
สวิตช์นำ
ไอ้ โอ้ขอทาอยู่
ลูกขาหนาครับ
อ๋อให้อันนี้ผ่านหน้า โอ้ยกได้สูงป่ะ
ครับ 200ครับ
อ๋อ โอ้ยกได้สูงอยู่ครับ
ครับล้อหน้าเขากับจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ
เข้าอิสระครับท่านน่ะ เข้าหนาเข้าอิสระ
เข้าหน้านี่ไอเขาเอิ้นเครื่องไทยของรถปิกอัพแม่นบ่
แม่นครับเพราะว่าเข้าหนาเป็นของเครื่องไฟครับแต่ว่าชุดเข้าหนาตัวนี้เขาตัวนี้ก็ติดแล้วนะครับผม
อ๋อ
ยกชุดโฟวินนะครับแต่ว่าระบบอื่น
ไอตัวเข้าหน้าอะไรเขาเอาของรุ่นไหน
รุ่นไหนก็ได้ครับแต่ว่าเขาต้องมันจะมีเฝ้าสองตัวเข้าหน้ากับเข้าหลังแต่ว่าเขาต้องหาเลือกรอบที่มันได้กันถ้ารอบบ่ได้กันรอบจะดึงกันรถจะบ่แล่นเลย
อ๋ออันนี้รอบมันได้กันแม่นบ่
แม่นครับถ้าเฟื่องหน้ากับเฟื่องหลังบ่ได้กันรอบมันจะดึงกันแล้วก็รถกับบ่แล่นเลย
ผมเคยเห็นอยู่ครับอยู่ในวิดีโอแต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าที่ว่าเขาทำมานี่มันรอบมันจะได้กันบ่ แต่ว่ามื้อนี้ไม่เห็น ของจริงแล้วก็ได้ฟังจากปากผู้ผลิตผู้คิดค้นจริงนะครับแล้วว่ามันจะเป็น ข้อมูลให้กับลูกค้าคนต่อไปที่เขาซื้อไปว่าเขาให้ลูกค้านี่เกิดความมั่นใจเนาะว่ารถตักไทยประดิษฐ์ที่ว่าออกมาจากร้านนี่
ถ้ารอบ
ความเป็นจริงนี่มันได้รอบ
ครับถ้ารอบบ่ได้กันนี่มันจะเวลาแล่นนี่มันจะดึงกันเลยครับ
อ๋อแมนครับแมนอยู่เอาทดสอบเบิ้งครับ ได้เลยครับไปเลยไปเดี๋ยวจะลองพาท่านผู้ชมไปทดสอบอยู่ตรงนู้นนะเขาเรียกว่าสนามประลองนะฮะ <laughs> ไปที่สนามประลองเลยครับเพื่อนๆ
ล้อบ่ได้กันล้อมันจะสะดุดด้วย
อันนี้จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อครับ เมื่อเฮาถอดน็อตตัวนี้ออก
อ๋อ
สามารถแล่นสองล้อได้ครับ
อ๋อ ประหยัดน้ำมันอีก
แม่นครับ ประหยัดน้ำมัน
เอาคันเวลาเฮาจะแล่นไปไร่ไปนา เฮาถอดน็อตนี่ออก
แม่นครับ ถอดน็อตนี่ออกครับ
ถอดน็อตออก แต่ว่าเฮาบ่ต้องถอดออกก็ได้
บ่ต้องถอดหยังครับ
เพราะว่ามันฟรีอยู่แล้ว
ตัวเดียวครับ
อ๋อ เพราะว่ารูเจาะฮูเนาะเจาะฮูให้มัน
แม่น ต้มลงหยังเขาก็ใส่น็อตเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ
อ๋อ ครับ นี่แสดงว่าร่วมคิดนำแม่นบ่ จังฮู้ข้อมูลขนาดนี้ ทั้งคิดทั้งผลิต เรียกว่าเป็นมือขวาแม่นบ่ มือขวา <laughs> นี่ฮะ สังเกตดูล้อหน้าจะทำงานด้วยนะครับเนี่ย ล้อหน้าจะหมุนพร้อมกันนะฮะ ล้อหน้าจะหมุนพร้อมกันทั้งสองล้อ นี่ครับ ดันเลยครับ ดันเลย นี่
ลองเบิ่งล้อหน้า ลองดันได้ต่อ
ลองดันล้อหน้า เอาดันต่อได้บ่ ดันต่อได้
น้อย
สายน้ำ สายท่อ
ครับก็ฟัง
มันเป็นเครื่องถ่ายอิสระใครว่าล้อได้เบามันจะฟรีล้อนั่น
อ๋อมันเป็นอิสระแม่นบ่
ทางนี้มันจะฟรีวะ
อ๋อ
ลองออกมาเบิ่งทางนี้ก็ได้ครับ
ล้อไหนเบามันที่รถไงเฮาเลยครับ
อ๋อ
มันต้องนับ มันหลายอย่างมันต้องนับเฟื่องหน้าแล้วว่าเฟื่องหลังไปทดใส่สเตอร์อีก หลายอย่าง
ผมก็ยังบ่ค่อยเข้าใจเนาะว่าปกตินี่รถนี่ก็ กว่าที่ว่าให้มันล้อเพราะว่าล้อหลังเขาเอิ้นว่ามันใหญ่กว่าล้อหน้า
มันใหญ่กว่าเราน่ะ
แล้ว
ถ้ามันเป็นเรื่อง balance ดีๆมันต้องมีสูตรคำนวณคิดค้นนะครับมันต้องเป็นสูตรของมันคือ
อ๋อแต่ว่าเวลาเขาแล่นแท้ๆนี่แล่นบนถนนแท้ๆนี่เฟื่องมันสิคล้ายๆกับ รถ ขอบเดียวกันแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อนั่นแหละ
คือเอาไง
วิธีนั่นแหละคือเฮามาลดวิธีไหนใส่วิธีหยังมาลดครับ
อันดับแรก
เอาไปยืนมองนั่นก็ได้ครับ
ครับผมอันดับแรกนี่ก่อนที่เฮาประกอบนี่เฮาต้อง นับเฮาต้องรู้ว่าเฟืองท้ายตัวนี้ จักรอบต่อรอบซะก่อน
อ๋อ
แล้วก็
มันอยู่ที่เฟื่องตัวนี้นำแม่นบ่
แม่นแล้วก็มานับตัวนี้ให้มันได้ กัน จักรอบก็จักรอบแล้วก็จังมา <laughs> บวกลบคูณหารกันกับสเตอร์ว่ามันจะตก
อืมเอาแล้วเฮาสิฮู้จังได๋ว่ามันรอบจักรอบ
ตัวนี้มันจะมีสูตรคิดอยู่ครับ <laughs>
เฮาเป็น มีสูตรคิดอัน
ยังเป็นความลับของโรงงานอยู่
นี้เปิดเผยบ่ได้เขาเรียกว่ามันเป็นสูตร <laughs> เปิดเผยบ่ได้เดี๋ยวเขาที่นำเดี๋ยวเขาที่ทำตาม
<laughs> ครับยังเปิดเผยบ่ทันได้ แต่ว่าตัวนี้
<laughs> สงวนลิขสิทธิ์แล้ว
จดลิขสิทธิ์แล้วเข้าหน้าจดลิขสิทธิ์เข้าหลัง
อ่า ครับ แต่ว่าเผาเนี่ยเอาเผาของอีหยังก็ได้เนาะ
ต้องเข้าหยังก็ได้แต่ว่าต้องนับรอบให้ได้คือผมว่านะครับต้องเลือกรอบให้ได้ถ้าเกิดว่ารอบบ่ได้
อ๋อครับ ครับ
รถมันจะบ่แล่นเลยมัน
อืม
จะดึงกันเลยนะครับ
แล้วมันเพิ่มน้ำหนักมาบ่เวลาเขาไปลงหน้าจังซี่นะมันจะเฮ็ดให้ไอ้รถติดบ่ มีส่วนบ่ครับ
พูดถึงว่าน้ำหนักรถเนี่ยแต่ถ้าไม่รถติดบ่คือน้ำหนักหลายแห่งดีเท่านั้นนะครับ
แม่นอยู่
เพื่อถ้าเกิดว่ารถเบาปุ๊บกำลังกดล้อมันนี่มันจะสมมติน้ำหนักกดล้อมัน
มันหน่อย
หน่อยมันก็จะทำให้ล้อฟรีเห็นบ่
เอ้มันเฮ็ดให้ล้อฟรีเออแม่นอยู่ครับ
ถ้าเห็นว่ารถใหญ่เขาต้องถึงต้องใส่เบรกถ่วงล้อ
อ่า ครับครับแม่นอยู่ครับแม่นอยู่
นั่นคือเพิ่มน้ำหนักให้ล้อรถนี่แห้งหนักเท่าใดแห้งดีนะครับ
อืม แม่นคันมันอยู่ที่กำลังเครื่องนั่นเนาะ
แน่นครับถ้าเกิดว่า
คันกำลังเครื่องแห้งๆก็
ครับ
ไปดี
ถ้าเกิดว่ารถเบาแต่ว่าเครื่องแรงได้แต่ว่าล้อก็ฟรีที่ไม่ซื้อ
ครับ อ๋อครับ
ล้อก็ฟรีที่ไม่ซื้อ
แต่ วิธีการเหล็กแต่ละอย่างนี่ผมก็ว่ามัน แข็งแรงมันใหญ่ดีเด้เนาะเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นเหล็กจักมิลครับนี่
ตัวนี้
3 มิลครับ
3 มิลครับ
ครับ
สร้างร่องขึ้นไปนั่งโซ่มึง
<laughs> โอ้โห80 เลย
<laughs> ของแข็งแรงนะครับเพื่อนๆนะนี่โหนนี่ผมว่ายังไม่เป็นไรเลยนะ
เดี๋ยวมันมี
เออนั่งได้อยู่
แต่ว่าที่มัน
เออมันจะหัก <laughs> แต่ดูแล้วมันแข็งแรงแข็งแรงโอ้แข็งแรงมากเลยแล้วเหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กซีรางนะฮะเพื่อนๆนะเหล็กซีรางแล้วก็
อ่อนๆคือมันอ่อนโดนไงมันเนี่ย ล่าง ล่างครับ
ตัวแขนยกหลังข้างล่างเนี่ย น่าจะ12 มิลถึง15 มิลเนาะ
ครับผม
อันนี้ ปัดซ้ายได้บ่
ได้ครับว่าเราเปิดค่ายประกับขึ้นนะครับแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาแล้วแต่มัก
เลื่อน แล้วตัวนี้ดู
แล้วก็เลื่อนตามได้ครับหันเปลี่ยนทางไว้อีกทีหนึง
เปลี่ยนจังไดครับ
ถ้าเขาเลื่อนไปตั้งทีปุ๊บ
ตัวยึด
เขาก็ คลายตัวนี้ออก
รถตัวนี้บ่มีตั้งขึ้น
แบบ ตั้งขึ้น
ฮะ
ตัวนี้ก็คลายน็อตตัวนี้ออก
อ๋อค่ายตัวนั้นค่ายตัวนี้
คลายน็อตตัวนี้ เลื่อนออกเลยครับเลื่อน
อ๋อแล้วก็ตัวนี้มาตัวนี้กระเบนออกมาได้
แม่นครับ
อ๋อสามารถปัดซ้ายได้ครับ อันนี้เป็นโค้งของลูกค้าเป็นบ่ครับ
แม่นครับของลูกค้ามุกดาหาร
อ๋อเป็นโค้ง ของอีหยังครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นของ ไอ้อินซี่เล็กครับของมุกดาหารลูกค้ามุกดาหารเขาเป็นเอาโค้งมาให้
อินซี่เล็กอ๋อ เบรกอ๋อเบรกนอกนี่ตัดออกไปเลยบ่ได้ใส่บ่ครับเบรกทางในนะ
บ่ได้ใส่ครับเพราะว่ามัน
อ๋อมาใส่เบรกตัวนี้เอาเบรกสายพานเนาะ
มีใจสตาร์ทใจ
อ๋อแล้วติดไดสตาร์ทแท่นนะครับ
ครับมีใจสตาร์ทใส่เจละ4คันออกอาทิตย์ละ8คัน
ที่ว่าไปส่งไกลที่สุดนี่จังหวัดใดครับ
ถ้าฝั่งเหนือก็น่านครับเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดน่านไกลสุดเลย
อำเภอเฉลิมพระเกียรติอาทิตย์ที่แล้วก็
อ๋อ
น่านเหมือนกันอำเภออะไรจะจำไม่ได้แต่ถ้าเป็นทางโซนภาคใต้ก็ยะลาครับปัตตานี
โอ้ไปถึงยะลาเลย
ครับ
โอ้ <laughs> อยากไปยะลานี่ก็น่าจะประมาณเกือบ 2,000 กิโลนะครับท่านผู้ชม
ครับส่งทั่วไทยครับ
<laughs> ส่งทั่วไทย เพราะว่ามีรถ6 ล้อส่งครับไม่กลัวอยู่แล้วฮะบริการถึงที่ ไม่มีเครื่องครับท่านผู้ชม ไม่มีเครื่องแต่ว่ารถวิ่งได้ <laughs> นี่ นะ ไม่มีเครื่องนะแต่ทำไมวิ่งได้ <laughs> เดี๋ยวจะเผยเดี๋ยวเผยความลับเดี๋ยวช่างหนุ่ยจะเผยความลับให้ดูนะฮะว่าทำไม เห็นไม่มีเครื่องแต่ทำไมรถมันถอยจอดตรงนี้คู่กันได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> มัน อ๋อ
ได้
มันมีเครื่องอ๋อมัน แบตเตอรี่
ครับ
นี่ นะเอาไอ้คันนี้บ่ได้สตาร์ทอยู่หม่องนี้บ่เลย
เออ
ไอ้คันนี้ได้สตาร์ทอยู่ไอ้ยกเลี้ยว
บางคันมันมีกุญแจมากก็ใส่กุญแจ
แล้วแต่เฮาสิใส่เนาะ
แต่เดี๋ยวมันมีมากก็ใส่เดี๋ยวผมมีก็ห้ามมันต่อใส่หนวดต่ออยู่
นี่ครับท่านผู้ชมครับทั้งสองคันนี้มีความแตกต่างกันนะก็คือคันนี้จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อหรือว่า 4x4 Full Wheel Drive นะฮะแต่ว่าคันนี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อเป็นเรื่องรุ่นขับเคลื่อนธรรมดาสองราคานี้แตกต่างกันอย่างไรครับแค่สร้างครับ
ไอ้ตัวนี้จะเริ่มต้นอยู่45,000ครับ
45,000 แบบนี้เลยแม่นบ่
แม่นครับ
คันเจ้าคันลูกค้าอยากได้เอาเครื่องมาใส่ไป
แม่นครับบ่ข้างเข้า ราคา45,000เนี่ยกับราคา58,000เนี่ยของเขามีบริการส่งฟรี400กิโลเมตรครับ
400 กิโลเมตรเนี่ย
แม่นส่งฟรี
ก็แสดงว่าทางอีสานนี่แทบที่ฟรีเบิดเลยเนาะ
แม่นครับถ้าเกิน400กิโลเมตรจากอำนาจเราคิดเพิ่ม100กิโลเมตรต่อ 1,000 บาท
อ๋อ
สนใจกับเพจรถตักไทยประดิษฐ์ครับผม
ครับผมโฆษณาได้เลยครับ
สนใจก็เพจรถตักไทยประดิษฐ์นะครับ Facebook หรือว่าโทรก็ 0916730526 นะครับ
ครับ แล้วก็มีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของพร้อม
ช่อง YouTube นี่บ่มั่นใจมีอยู่แต่ว่าแม่บ้านเป็นคนควบคุมแต่ว่าจะน่าจะใช้ชื่อว่ารถตักไทยประดิษฐ์กันครับ
รถตักไทยประดิษฐ์นะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่
ครับ บ่มั่นใจ
2,000 กว่าคน
บ่ค่อยได้
<laughs>
กดโทรศัพท์เลยนะครับจักว่าเท่าใดแม่บ้านนะ
ครับ <laughs> ทั้ง YouTube ทั้งมีรายได้นี่คือแม่บ้านเก็บเบิร์ดว่าท่านเถอะ
ครับว่า
แสดงว่าบ่ฮู้ได้ว่ารายได้จาก YouTube นี่จักบาทบ่ฮู้เลย
บ่ครับ
แม่บ้านเก็บเบิร์ด
แม่บ้านจัดการครับยูทูบเฟซบุ๊กแม่บ้านจัดการ
<laughs> เดือนนึงได้หลายแสนเด้อ Facebook YouTube เนี่ยแม่บ้านเก็บไปเบิร์ดเลย <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับก็ความแตกต่างนะฮะท่านผู้ชมก็อย่างที่ช่างหนุ่ยบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าท่านใดที่ อยากจะมีรถเกษตรรถไถ ดัดแปลงเป็นนั่งขับไว้ใช้สักคันหนึ่งนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า มันสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนานะเพราะว่าบริเวณนี้นะครับเนี่ยไร่มันสำปะหลังเนี่ยฮะเนี่ย รถเล็กๆอย่างนี้ก็ถ่ายได้นะครับ ผมเห็นมีนี่มีนะสั่งเห็นไอ้อย่างก็โรตารี่
อ๋อครับผม
โรตารี่ตั้งหากบอกครับ
แม่นครับโรตารี่10,000 บาทครับถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าก็10,000 บาท
อ๋อมีเครื่องตัดหญ้าพร้อมอ๋อคันอันคืออย่างสี่สมมติว่า45,000เนาะ
แม่นครับ ครับผม
45,000คันซื้อ โรตารี่พร้อม
ก็เป็น55,000
เป็น55,000
ครับ
เอาเครื่องตัดหญ้าพร้อมเอาไปเลย 65,000 โอ้สุดยอดเลย
65,000 ครับ เอาไดสตาร์ทนั่นก็สี่
65,000เพิ่มอีก 4,000โอ้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่เลยครับถือว่าคุ้มอยู่โอ้
เนี่ย 69,000 ครับผม มั่นใจครับขายถึงที่สุดแล้วครับ
แม่นอยู่ครับถืออีหลีเพราะว่าผมไปถ่าย YouTube มาหลายต่อหลายสั่ง ก็มีแหละ ผู้ลางคนถือกว่านี้ก็มีอยู่ครับแต่ว่า รูปทรงแล้วก็ การใช้เล็กของเขาก็อาจจะน้อยกว่านี้เขาก็ขายตามสภาพของเขาเนาะ
ครับ
ผู้ลางคนก็ค่าละ29,000ก็มีแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ แล่นได้อย่างเดียว <laughs> บ่มีผ่านหน้าบ่มีผ่านหลังบ่มีอย่างสักอย่าง
แล้วเขาจะมาตรฐานคือไฮดรอลิกเบิดครับระบบเดียวครับคือมีไฮดรอลิกหมด
ครับ ครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็คิดว่า ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วถ้าท่านผู้ชมที่เห็นแล้วสนใจนะครับก็โทรศัพท์สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะครับที่ช่างหน่วยบอกไปเมื่อสักครู่นะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจของ Facebook ของรถตักไทยประดิษฐ์ได้นะฮะหรือว่ารถไถไทยประดิษฐ์นะฮะ
ครับ เบอร์โทรอะไรกันนะกันครับ หลายอย่าง
เดี๋ยวถ้าไม่ทันอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรหมายเลขโทรศัพท์ไว้ที่หน้า จออยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างหนุ่ยนะฮะบ้านภูเขาขามนะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับท่านช่างทั้งสองครับสวัสดีครับ